สวัสดีค่ะ ดิฉันจิราพรตุ่นเครือ วันนี้ขอนำท่านเข้าสู่ผลงานของกลุ่มผู้สูงวัยกลุ่มหนึ่งในพื้นที่ตำบลสองแคว ผู้สูงวัยกลุ่มนี้ ได้พบว่าชีวิตในวัยชรา มีอะไรสนุกมากกว่า การนั่งเหารอวันสุดท้ายของชีวิต ขอนำท่านพบกับ วงดนตรีพื้นเมืองคณะสันกู่น้อยบ้านท่ามะโอ หมู่ที่ 3 ตำบลสองแคว อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ และพบกับหัวหน้าวงดนตรี คุณพ่อจืนจันมาลีค่ะ ดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ พ่อจืนจันมาลีครับ อายุ 85 ปี อยู่หมู่ 3 ตำบลสองแควนี่ครับ เครือข่ายมาจากเทศบาลตำบลสองแคว คือความสนุกตัวนี้เป็นดนตรีตัวนี้เป็นคณะสันกู่น้อย ผมอยากให้รู้อยากลองว่ามันจะสนุกแค่ไหน ผมก็ไปพอเปิ้ลมานะครับ ว่ามันม่วนดนตรีแล้วมันม่วนแต่อยากเข้าว่าตั้งกลุ่มขึ้นมา ก็เลยหา ทั้ง8หมู่บ้านเนี่ยหมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 7 8นี้เอามารวมกลุ่มกันอะไรว่า มันม่วนตั้งดนตรีขึ้นมา อะไรว่าเอามาส่วนนี้เป็นประกอบขึ้นมา คนที่เก่งๆเข้ามาตรงนี้เอามาร่วมกันเป็นดนตรีขึ้นมา แล้วก็เพื่อถ้าหากว่ามีงานทางเทศบาลผมก็ได้ไป เล่นเพื่อเปิ้นดูเปิ้นฟังเปิ้นดู ถ้าหากเปิ้นมาเยี่ยมเยียนเขาก็ได้เอามาขึ้น มา เล่นให้เปิ้นชมดูหอกไว้ ว่า แต่ว่าตอนนี้มันจะม่วนอย่างไรก็ให้พี่น้องทั้งหลายรับฟังและชมหอกไว้ว่า มันจะเป็นสาเหตุใดมันผมนี่ชอบสายชอบดนตรี ทั้งมีทั้ง6 7 8 คนรวมกลุ่มกัน เขาได้มาเห็นมัน ที่สมบูรณ์แบบพอที่สมควร มันแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพิชัยใจหนิม อายุ 70 ปี ประธานองค์กรพัฒนาผู้สูงอายุ ตำบลสองแควอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นมือระนาดนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลเพื่อรวมกลุ่มกันนะครับ ในการเล่น ดนตรีพื้นเมืองเพื่อเป็นการอนุรักษ์ แล้วก็ เอาไปเล่นในงาน ต่างประเพณีหรืองานรดน้ำดำหัวของเทศบาลตำบลสองแควของเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนายพรชัยม่วงมัน บ้านเลขที่87หมู่7
อา
อายุ64ครับ
มือกลอง
มือกลองครับ
สวัสดีครับผมนายสารชัยสุข อายุ73 ปี มือสิงครับ
ครับผมชื่อนายบุตรอยู่จำลอง อยู่หมู่ที่4ตำบลสองแคว เล่น เป็นเล่นมือสาล้อครับผม
สวัสดีครับผมชื่อนายกมลศรีจันทร์ครับอยู่บ้านเลขที่ 72/1 บ้านปลานหมู่ที่ 7 ตำบลสองแควอำเภอดอยหล่ออายุได้ 75 ปีครับ
85
ก็สวัสดีครับ
เล่นเป็นเสียงน้อยครับ
85 85
สวัสดีครับผมนายสิงห์คำ ยอดเมืองแสนอยู่บ้านตรงฝายหมู่ 1อายุ69 ปีเป็นมือซึงลูกสามครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายอุดมมริวันครับ อายุ70ครับ เล่นฉาบครับ
ค่ะสอบถามคุณพ่อจืน ถ้ามีคนสนใจที่จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวงดนตรีพื้นเมืองสามารถติดต่อได้ที่ไหนและมีค่าใช้จ่าย ไหมคะ
การที่ พ่อแม่พี่น้องข้างนอกครับจะไม่ติดต่อเล่นดนตรี พื้นเมือง ของล้านนาประยุกต์ของตำบลสองแควนี่ครับคือมันจะมี พ่อจืนจันทร์มณีเป็นผู้นำทีม ท่านพ่อแม่พี่น้องที่ว่าสนใจ จะเข้ามาเรียนก็มาติดต่อได้ที่ทางเทศบาล และทาง พ่อจืนจันทร์มณีหัวหน้าทีม เลขเบอร์โทรของพ่อจืนเนี่ย มันจะมีอยู่ 085 541 0672 ครับที่มาติดต่อกับพ่อจืน ถ้าหากแล้วว่า มาติดต่อพ่อจืนมาได้เข้าที่เทศบาลไปเลยติดต่อกัน หรือว่าการใช้จ่ายเขาค่อยอู้กันเพราะว่า มันยังมาแน่นอนขอเพื่อมาพบปะกันก่อน วันนี้ว่าจะมาห้ามมาเรียนให้มันรู้จะเผยแพร่ความรู้ ไว้ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ไว้กับละอ่อนลูกหลานอยากให้รู้ให้ห้ามให้เรียนให้เก่ง แต่รับได้ต้องมาปรึกษาโทรถามกันก่อน มันจะรู้เรื่องกันเนาะ ขอบคุณครับ